เป็นการยุบยอดหนี้ โดยเอาหุ้นชปค
มา
บำเหน็จตกทอดมาลบยอดหนี้
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ของอาจารย์ไป
ค่ะ
นะคะจากห้าล้านหกก็จะเหลือสองล้านหนึ่ง
ค่ะ
ชำระหนี้หกปีหนึ่งเดือน กับอีกวิธีหนึ่งคือเอา หุ้นคงไว้ เอาดอกเบี้ยที่จะจ่ายรายเดือนของสหกรณ์คงไว้ยังไม่จ่ายนะ
ค่ะ
แล้วก็มาหักลบกันตอนเงินปันผลก็จ่ายทีเดียวในช่วงนั้น เงินต้นก็ยังไม่ต้องจ่ายเพื่อยืดเวลาในการชำระหนี้ มาเป็นปลายปีมาบวกลบกันปลายปี อาจารย์ จะเลือกวิธีไหน
ค่ะสวัสดีค่ะขอเลือกวิธีที่จะเอาหุ้นของสหกรณ์มามาลบออกเลยค่ะ มาลบออกเลยเพราะว่ามันจะเป็นการยุบยุบหนี้ของเราไปค่ะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องไปคิดเรื่องปันผลเฉลี่ยคืนอะไรนะคะ ขอให้หนี้ได้ลดไปในส่วนของหุ้นของเราเลยเพราะว่า ดิฉันเริ่มเรียนรู้เรื่องหุ้นว่าถ้าสหกรณ์เป็นอะไรไปเงินตัวนี้จะหายไปเฉยๆเพราะเป็นงานเป็นเงินลงทุนเราเลือกที่จะหยุดการลงทุนตรงนี้ ขอใช้เงินที่เราสะสมไว้ไปใช้หนี้ ไปเพื่อลดเงินต้นดิฉันคิดว่าตัวนี้จะจะทำให้ ดิตัวตัวดิฉันเองจะหมดปัญหาเรื่องเรื่องเงินดอกเบี้ยแล้วก็จะทำให้สภาพต่างๆคล่องขึ้นมากขอใช้อยากใช้สิทธิ์ตัวนี้ค่ะคือเงินหุ้นของเรามาใช้หนี้เงินต้นไปเลยค่ะท่านค่ะ
แล้วเรื่องที่สองคือบำเหน็จตกทอด
ค่ะส่วนเรื่องบำเหน็จตกทอดนั้นดิฉันคิดว่าเมื่อมันเป็นเงินของเรา แต่ครูเราไม่รู้เรื่อง นะคะแค่ว่าเขาให้ไปกู้โดยเอาเงินบำเหน็จตกทอด ไปค้ำประกัน ก็ดีใจ ว่าได้กู้ออกมาแต่ณวันนี้พอรู้ว่ามันเป็นเงินของเรา ทำไมเราถึงต้องกู้เงินของเราแล้วก็เสียดอกเบี้ยไปเดือนละห้าหกพัน มันก็จะไปบั่นทอนบั่นทอนชีวิตตัวนี้มากก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะหลุดจากวงเงินกู้ที่เรามันเป็นเงินของเรานะคะขอใช้เงินอนาคตค่ะท่าน
ชปคล่ะ
ชปคก็จะเป็นเงินที่ ไปทำประกันเพื่อประกันวงเงินกู้ ของ ของทางออมสินค่ะก็อยากใช้ด้วยค่ะถ้าสองสามตัวนี้มา support ครูเราจะเป็นหนทางหนึ่งที่มันช่วยให้เราได้ใช้เงินในอนาคตแล้วก็ตัด ตัดเงินต้นออกไป น่าจะเป็นเรื่องที่เราลืมตาอ้าปากได้มันเป็นชีวิตใหม่ของเราทีเดียวค่ะท่าน
ค่ะในส่วนของทายาทเนาะ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์เสียชีวิตเนี่ยก็ยังมีเงินจาก
สหกรณ์ออมทรัพย์
ซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นเงินที่เราทำประกันไว้แล้วเราก็จะเสียเงินไปทำประกันเป็นเป็น เอ่อ เป็นรายปีค่ะ เป็นรายปี
ค่ะ
เราจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกเราเอาเงินตัวนี้ไป support เมื่อเราล้มหายตายจากเราได้สองล้านเอ็ด
อืม
มันจะเหมือนสร้างมูลค่าของการหักลบกลบหนี้ คือหนี้เดิมก็ลดลงไป เงินประกันก็ยังมีไว้ให้ให้ให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง ไม่มีหนี้สินอะไรที่จะให้ลูกหนักใจ แล้วจะทำให้ชีวิตครูเราน่ะ เอ่อที่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีหนทางในการปลดล็อกหนี้ ณวันนี้มาศึกษากับมูลนิธิมาได้พบผู้ใหญ่ใจดี ทำให้ความหวังเกิดขึ้น ถ้าเราเอาสามตัวนั้นคือชปค บำเหน็จตกทอดที่เป็นเงินของเราไม่ต้องมาค้ำอีกแล้ว เอาหักหนี้เราเลย เรายอมว่า เอ่อเราไม่เราไม่ต้องการอะไรมากมาย ต้องการให้ชีวิตวันนี้ดีขึ้น และมีชีวิตใหม่ที่มีความหวังนะคะ ถ้าสามตัวทั้งหุ้นทั้งอะไรไปปรับลดยอดเงินต้น คงค้างลง เราไม่หนักใจ เราไปได้ เรามีชีวิตใหม่ที่โอเคมากๆ และถามว่าเงินชปคที่ตายแล้วค่อยได้ เอ่อเงินหุ้นตายแล้วค่อยไปหักหนี้ เงินบำเหน็จตกทอดตายแล้วหนี้หมด ไม่เอาค่ะ ไม่อยากใช้ดอก บำเหน็จตกทอด อีกแล้ว ไม่อยากใช้ดอกของเงินหุ้นที่เรามี เอ่อเราเราขอเอาหุ้นมาใช้และไม่อยากคือพูดง่ายว่าเงินถ้าหลังความตายเราใช้เฉพาะของในออมทรัพย์ที่เราทำลอยไว้ ตัวนั้นก็
ฌาปนกิจ
ฌาปนกิจของออมทรัพย์
ค่ะ
คือวงเงินถ้าเราทำตัวนี้เลือกตัวนี้ค่ะ
โอเคเลือก เลือกแบบนี้นะ
เลือกแบบนี้ค่ะ เลือก
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
อาจารย์ครับเมื่อกี้เราคุยค้างกันอยู่เรื่องของสหกรณ์ ทำไมอาจารย์คิดถึงเอาหุ้นไปลบหนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรื่องหุ้นลบหนี้ก็คือเราอยากให้ เราอยากใช้เงินหุ้นที่เราสะสมมาเพื่อไปลด หนี้ลง เพราะว่ามันจะได้ช่วยลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ ที่เราเสียเป็นประจำค่ะ
แล้วตั้งไว้อย่างเดิมแล้วก็ไปหักลบกันปลายปีเงินปันผล เงินเฉลี่ยคือลบดอกเบี้ย
มันน่าจะเป็นอะไรที่เอ่อ ยังยังแบบเป็นอะไรที่มันมันไม่จบเป็นเป็นช่วงช่วงไปค่ะ เราอยากให้เรามีความคิดว่าเราอยากเอ่อ มีส่วนในการที่จะวางแผนชีวิตของเราตรงนี้ให้เป็นล็อกๆให้เด็ดขาด คือมีหุ้นก็ไปตัดหนี้ออกเลยก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเอ่อพิริพิไรไปเรื่อยๆค่ะ คืออยากหยุดตรงนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตถ้าได้ ได้ปันผลได้อะไรมาก็ถ้าคนที่ไม่มีวินัยก็อาจจะขอขอดึงเงินตัวนั้นออกมาอีกใช้อีกมันก็ไม่จบ
อา อาจารย์กลัวเพื่อนจะไปสร้างหนี้เพิ่ม
กลัวค่ะกลัวมากตัวนี้
ไม่ต้องเป็นมิตรกับเจ้าหนี้อีก
ไม่ค่ะ
ตัดญาติขาดมิตรเลย
ค่ะอยากอยากอยากมีชีวิตใหม่โดยการลุกขึ้นมาจัดระบบชีวิตขอคืนอิสรภาพให้ตัวเองบ้าง ขอใช้เงินของตัวเอง ไปในทิศทางที่จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นในช่วงปลายชีวิต ขอขอ
แล้วสี่แสนจะหายไป
สี่แสน
ที่สหกรณ์เขาจะให้มันคือตัวไหนคะอาจารย์
ตัวนี่ไอตัวเงินที่เราจะได้รับผลประโยชน์นี้คือถ้าคุณมีหุ้นไว้เจ็ดแสนขึ้นคุณจะได้เงินตอนที่เราเสียชีวิตเนี่ยได้เงินเปล่าจากสหกรณ์เหมือนเป็นกำไรหรืออะไรก็ก็ว่าไปสี่แสนสี่แสนตรงนี้แต่ดิฉันคิดว่า
ได้ตอนไหน
ได้ตอนตาย
โอ้
แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถเอาหุ้นมาใช้เงินต้นเราก็ใช้แต่ดอกเบี้ยเขาไปในสุดท้ายสุดท้ายถ้าเราตายเขาก็หักเอาเงินสิทธิประโยชน์พวกนี้ไปเหมือนเดิมลูกก็ไม่ได้อะไรเยอะค่ะไม่ได้เยอะสู้เราเอาไปปรับลดเงินต้นเราลงเราตายเราเอาส่วนสองแสนเอ็ดเอ้ยสองล้านเอ็ดที่ตายปุ๊บสองล้านเอ็ดตัวนี้
อืม
และลูกก็ไม่ต้องเอ่อพัวพันเรื่องหนี้สินอะไร ลูกได้ตัวนี้ไปเลยดีกว่าสี่แสนนั้นเป็นเงินให้เปล่าที่สหกรณ์บอกว่าอายุสมาชิกเท่านี้ปีขึ้นไปต้องมีเงินหุ้นเจ็ดแสนคุณจึงจะได้อันนี้ไม่เอาค่ะเพราะมันไม่คุ้มกันกับเงินต้นที่เราเสียไปสู้เราเอาเงินหุ้นของเราเก้าแสนเจ็ดนี่มาหักออกจากเงินต้นเราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลย ตัวนี้น่าจะอนาคตดีกว่า
อ่า อ่าอ่าอาจารย์พูดถึงเงินต้นที่เสียไปนั่นแสดงว่าดอกเบี้ยที่เสียไปมากกว่าใช่ไหม
มากกว่าค่ะ
อ๋อ
เราเราไม่ต้องการแล้วตัวนี้เอ่อเรามาเรียนรู้การจัดระเบียบชีวิตกับการใช้เงินที่เป็นเงินของเรา
แล้วอาจารย์จะถอดรหัส เรื่อง สหกรณ์ยังไง เพราะเขาเป็นเจ้าหนี้ในซอง
ตัวนี้เป็นปัญหาใหญ่ของของเงินหักหน้าซองเพราะว่าสหกรณ์จะหักได้ ก่อนเพื่อน และหักหลังซองได้อีก ด้วยความที่เราไม่มีความรู้เราก็ไปเซ็นไปอะไรให้เขาหักเงินตัวนี้ไปที่นั่นหมดเลย ทำให้เรา แก้ปัญหาชีวิตของเราไม่ได้เราจึงอยากจบด้วยการขอเอาหุ้นไปหักหนี้ และเราจะบริหารการใช้หนี้และจบสุดท้ายเราจะมีเงินเหลือไว้ให้ลูก หรือเหลือไว้ให้คนข้างหลังแล้วก็จะหมดหนี้ได้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเท่าที่เราต่อสู้มา จึงอยากจะเอาหุ้นนี่แหละไปหัก ไปไปลดไปไปยุบ ยอดเงินของค้างเงินหนี้ของสหกรณ์
อืม
มันจะพบทางรอดที่ ที่ดีที่สุดค่ะ
วิธีอื่นล่ะ
วิธีอื่น ถ้ามันมันจะยืดเยื้อค่ะ
อืม
มันจะไม่เห็นชัดเจนเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าปล่อยไปอย่างนี้สุดท้าย เงินที่สองล้านเอ็ดน่ะหักหนี้หมดเลยเหลือไม่กี่แสนเหลือไม่เกินสองแสนกว่าให้ลูกถ้าเราใช้วิธียุบยอดหนี้ไปอย่างนี้และเราบริหารจัดการหนี้ตัวนี้หมดลูกเราได้เลยค่ะคนข้างหลังได้เลยค่ะสองล้านเอ็ด